ฮัลโหลมาค่ะ วันนี้เรามาดื่ม Wheatgrass กันนะคะ หรือว่าต้นอ่อนข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้บอกเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการล้างพิษ ดีท็อกซ์เพิ่มคลอโรฟิลล์ในระบบเม็ดเลือดได้ดีมากๆเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ หลายคนที่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ทานอาหารไม่ตรงเวลาไม่ได้ออกกำลังกาย ระบบภูมิคุ้มกันตกต่ำนะคะ บางคนกำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ระบบเม็ดเลือดแดงนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ เราจะต้องมาเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะ โดยธัญพืชของเราสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ มีความเป็นคลอโรฟิลล์ช่วยในเรื่องของการเพิ่มเม็ดเลือด แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างดีเยี่ยม เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังใส่อะโลเวล่าเจลหรือว่านหางจระเข้เข้ามาด้วยอะโลเวล่าเจลก็จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลนะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาแผลผ่าตัด แผลภายใน หรือแผลภายนอกได้หมดเลยนะ แผลก็จะแห้งเร็วมากๆเลย เห็นซองเล็กๆแบบนี้บอกเลยนะคะว่าคุณประโยชน์ของเราดีเยี่ยมจริงๆนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบ inbox สอบถามเข้ามาติดต่อตัวแทนของเราได้เลยนะคะ การันตีดีแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ